น้อยฮักส้ม
ขอบใจเด้อ
ยินดีรับใช้ตลอดชีวิตเลยครับ
ยังกับสวรรค์แกล้งกู มีเทพบุตรอยู่แล้ว ยังสิส่งพระเอกมาอีกคน มึงก็ควบสองไปเลย
อัง ว่ามา
เรื่องผู้ชาย ผู้หนึ่งก็ใสซื่อจริงใจ
ส้มฮู้บ่ 10 หมอก็บ่เท่าส้มผู้เดียวเด้
ส่วนอีกผู้หนึ่งอบอุ่นใส่ใจ
เดี๋ยวผมเป็นญาติให้ก็ได้ หรือว่าส้มอยากให้เป็นหยังเดี๋ยวสิเป็นให้
จักสิเลือกผู้ใด
เป็นหยังคือบ่ไปปรึกษาโยมชอดโยมอ้อยล่ะ Club Friday นะ 100.6 นั่น
106.5
เออ
ผมว่าบักน้อย
หนูว่าป๋าเด้มหา
ผมว่าบักน้อยเนาะมหาเนาะ
เฮ้ย ป๋า
บักน้อย
สรุปให้แล้ว
บักน้อย
เอ้า แขวนพระนำบ่สอน
สมเด็จ
สมเด็จอีหยัง
ฮุนเซน อยากได้จักองค์บ่มหา
ไปใส่เข้าไป
เอ้ย มหาชัยนี่ ย่างทั้งน้ำได้ เอ้ย จังซี่ต้องบันทึก บันทึก หายโตได้อีกแล้ว
เดือดร้อนกูต้องไปซื้อจีวรใหม่อีกแล้ว
ผมฮู้ว่าหน้าตาผมดี มหาเคยหน้าตาดีบ่
เคย ตอนอายุ 15 มาทำงานกรุงเทพฯ ทำงานก่อสร้าง ปั้นจั่นตีหน้า โป๊ะ หน้าหัก ถึงเป็นแบบนี้
กูไวเถอะวะ ครับผม
สีกาพวงมาหามึงอะ
แล้วมีธุระหยังครับผม
ว่าได้ฝากไปซื้อลอตเตอรี่นะว่าซั่น ไปซื้อแล้วไปอยู่ตลาดไป
ตัวไหนล่ะมหา
เลขท้ายสองตัว 89
89 จักใบ สองใบบ่
สองใบ
89 เนาะ
เออ เลขท้ายสองตัวอีหยังล่ะ
89 ครับ
นี่อีหยัง
8
อันนี้
9
ใบหนึ่ง
8
ใบหนึ่งเป็น
9 89